พอดีมีน้องเขาส่งเอกสารมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเป็นเอกสารยืนยันการดำเนินงานวิจัย นี่คือเป็นงานวิจัยนะฮะของสถาบันสปินคอนโทรลเอเชียจำกัด นะฮะแล้วก็คนที่เขาวิจัยเนี่ยก็คือทางนายฟาบริสเปแรงนะฮะเขาเป็นผู้ดำเนินการวิจัยนะครับนี่นะฮะ มีลายเซ็นมีชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับเป็นสถาบันสปินคอนโทรลนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับทางฝั่งนี้ชัดเจนนะครับนี่ เห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้ว ผมงอกใหม่เร็วขึ้น 88% ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมขาดหลุดร่วง 75% เห็นไหมฮะ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลง 96% นี่นะฮะ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น 100% จ้า ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังศีรษะมีความมันลดน้อยลง 100% จ้า ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 96% เห็นไหมฮะ และตรงนี้คือไฮไลท์ของมันนี่นะฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลุดร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้นจ้า นี่เห็นไหมฮะ ก็คือเป็นสถาบันสปินคอนโทรลนะครับซึ่งแน่นอนว่า หลายๆแบรนด์ที่เป็นแชมพูสระผมชั้นนำทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศต่างประเทศต่างๆนานาเนี่ยเขาจะใช้ ตัวนี้อ้างอิงนะครับก็คือเป็นการวิจัยจากสถาบันแห่งนี้นะครับเพราะว่าเชื่อถือได้นะครับก็อยากให้เห็นว่า มันมีแบบนี้ออกมาแล้วแล้วก็เลยอยากให้มั่นใจนะครับว่า Spin Control เขารับรองมาแบบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจใน Lyo ได้เลยครับ